จังหวัดลพบุรีประกอบพิธีทำบุญตักบาตรอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครบสตมวาร 100 วัน วันที่ 31 มกราคม 2569 เวลา 7 นาฬิกา ณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช วงเวียนเทพสตรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายวีรพงศ์ ฤทธิ์รอด ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครบสตมวาร 100 วัน เนื่องในวันสวรรคตสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระธรรมวชิรสุนทร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดกวิศรารามราชวรวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ข้าราชการตุลาการทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ โดยประธานในพิธีถวายความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช จากนั้นวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ เดินไปยังโต๊ะหมู่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยประธานในพิธีและผู้ร่วมพิธีเคารพธงชาติ และในเวลาต่อมาได้ร่วมกันทำพิธีทำบุญตักบาตรอุทิศถวายพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครบสตมวาร 100 วัน โดยพระสงฆ์และสามเณรรับบิณฑบาต 93 รูป เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล และเพื่อแสดงความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงทุ่มเทพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงชนชาวไทย ขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี สถานีข่าวออนไลน์ LopburiBreakingNews TV อัครพลศรีดีรายงาน สวัสดีครับ